ปาดคือได้ขนมหลายแท้วะ ขนมแหม ขนมอะไรบ้างเนี่ย ให้พ่อกินน้ำแน่
อยากบอกแม่
สิบอกแม่เฮ็ดหยัง ฮะ เป็นหยังคือสิบอกแม่ ให้พ่อกินน้ำแหน่ขนมนะ
ป้าแบง
ให้กินน้ำแหน่
บัต
บ่เบิง ให้พ่อกินขนมก่อนค่อยสิเบิง
แม่อันนี้
ให้พ่อกินขนมก่อนจังสิเบิง
แบงอันนี้
เบิงอันใด
เนี่ย
ขนม โอ้ยขนมซื่อๆนี่แม่อยากกินขนมนี่แม่นี่แม่ขนมนะ พ่ออยากกินให้กินน้ำแหน่
มันก็เหม็นตังอยู่
ฮะ ให้พ่อกินน้ำแหน่ ไปซื้อมาแต่ร้านใด โอ้ย ตอนเดียวนึงบ่เอา
เอา
เอาหลายๆ เอาหลายๆแหน่ โอ้ยน้อยเดียวนึงบ่กินแล้ว ให้อีกแหน่ ให้กินอีกแหน่ โอ้ยน้อยเดียวนึง
เดี๋ยว